โอ้ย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  คันนู้นอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยรถเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลยอ่ะ
อย่างที่บอกครับว่าการทำรถเนี่ยครับต้องทำอยู่บนสเปคนะครับถ้าเกิดใครทำไม่บนสเปคยังไงก็เพี้ยนตรงนี้คือตัวถังนะครับตรงสะโพกการทำนี้ได้ต้องถอดกระจกก่อนนะครับ
อ่าครับ อ่าฮะ ครับ อ่าครับ
ลองดูร่องนะครับเพี้ยนหมดเลยนะครับนี่นะครับ
อ๋อมันยกขึ้นมาหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นการบ่งบอกว่าตัวถังบิดนะครับ
อ่าครับพี่
นี่ครับ
อันนี้ผมถามเพิ่มนะมันยุบไปแค่นี้เราเคาะออกมาไม่ได้เหรอพี่
คือบางอู่จะเคาะออกมาได้เลยครับแต่บอกก็เลยว่าเป็นความคิดที่ผิดมาก
อ่าฮะ อ่าครับพี่
ต้องนำรถขึ้นแท่นมาสเปคก่อนเพราะว่า
อ๋อ
ยังไงด้านในเข้าหมดครับ
คันนี้ค่าใช้จ่ายแพงไหมพี่ใหญ่
ค่าใช้จ่ายประมาณห้าล้านบาทครับ
ห้าล้านนี้ประกันจ่ายเต็มไหมพี่
ประกันจ่ายเต็มครับ
ประกันจ่ายเต็ม
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิดประกันจ่ายไม่เต็มพี่ใหญ่ก็สามารถไปไล่เคสให้ได้ถูกไหมพี่
พี่พี่ใหญ่ไล่เคสให้ครับเพราะว่าหลังจากที่บอกครับว่าประกันจ่ายช้าจ่ายยากไม่จ่ายเลยแต่ว่าพี่ใหญ่ดูแลให้ยังไงก็จบครับ
อ่าฮะ สุดท้ายก็จ่ายเต็มถูกไหมพี่
จ่ายเต็มใช่ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนมาดู Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ จี ที เอส นั้นเพื่อนบอกก่อนนะว่าแค่ โฟร์ จี ที เอส ก็หายากแล้วนะทุกคนนี่เลย ถามว่าคันนี้ไปเจออะไรมาใช่ไหมเพื่อนติดตามในคลิปได้เลยนะเพื่อนว่าคันนี้ ไปโดนอะไรมาเพื่อนแล้วค่าซ่อมเท่าไหร่นะเพื่อนผมบอกเลยคันนี้ค่าซ่อมถือว่าแพงใช้ได้เลยนะเพื่อนนะเนี่ย คันนี้ก็ออปชั่นเต็มนะเพื่อนเนี่ย พวกเบรกเซรามิกอะไรก็เต็มหมดเลยนะเพื่อนเบรกก็เป็นล้านแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูท้ายเนี่ย เป็นไงนี่ ก็ถือว่าหนักนะสำหรับผมอะ ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยมันชนแค่นี้มันดูเหมือนไม่หนักนะเพื่อนแต่พี่ใหญ่บอกว่าหนักเพราะว่ามันจะต้องขึ้นแท่นวัดสเปคคือยุ่งยากมากเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดสังเกตนะเนี่ยมันยุบไปแค่นี้นั้นเพื่อนคือบอกเลยว่าเรื่องใหญ่มากคือแบบสปอยเลอร์หลังก็ต้องเปลี่ยนไอ้พวกตรงเนี้ยคือแบบมันต้องเปลี่ยนทุกอย่างเลยเพื่อนเพราะว่ามันเสียหายแบบหมดเลยเพื่อนเนาะแต่ว่าโชคดีคันนี้ภายในเขาไม่เป็นไรนั้นเพื่อนเนาะไฟท้ายอะไรทุกอย่างก็เป็นออปชันนะก็คือเป็นไฟท้ายแบบ smoke เป็นสีขาวเลยเพื่อนเนี่ยให้ดูเนี่ย เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ จี ที เอส นั้นเพื่อนสี จี ที Silver นะเพื่อนหายากมากในประเทศไทยนะเพื่อนออกห้างก็ยี่สิบล้านแล้วนะเพื่อนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้แล้วผมไปไปครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ วี สิบ กันเลยครับผมพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชม
สวัสดีครับ
Porsche หน่อยนะพี่
ได้ครับได้
ครับผมเดี๋ยวพี่ใหญ่แนะนำหน่อยคันนี้เป็น Porsche ตัวไหนนะพี่
คันนี้เป็นตัว rare ที่หมุนไทยเลยก็คือว่าปกติ จี ที เอส ก็หายากแล้วแต่คันนี้เป็น
อ่าครับ
โฟร์ จี ที เอส นะครับ
อ่าครับผมคันนี้ถ้าออกห้างประมาณเท่าไหร่นะพี่
ประมาณยี่สิบล้านครับย้ำนะครับ rare item ของเมืองไทยเพราะว่าตัวถังตัวเดียวกับเทอร์โบครับ
ยี่สิบล้าน อ่าครับผมก่อนที่เราจะไปดูตัวรถถามนิดนึงพี่คันนี้ไปเจออะไรมาไปโดนอะไรมา
คันนี้ก็ตามในคลิปข้างบนเลย
อ่าครับผม
ได้ได้ดูก็คือคิดว่าทุกคนคงรู้จักคันนี้ดีแล้ว
โอ้ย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  คันนู้นอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยรถเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลยอ่ะ อ่าครับผม คือบอกก่อนนะเพื่อนคือคันนี้หายากมากโดยเฉพาะสีเป็นสี จี ที Silver อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง เดี๋ยวพี่ใหญ่พาดูหน่อยว่าอย่างคันนี้โดนจุดไหนมาบ้างพี่ไล่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนพี่
ด้านหน้านะครับพี่ใหญ่บอกเลยครับคันนี้โดนทั้งคันเพราะตัวถังบิดหมดครับดูเหมือนจะไม่หนักแต่หนักนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยได้ถูกมินิคูเปอร์
อ่าครับผม
ชน
อ่าครับ
เสร็จแล้วก็เด้งเข้าในบ้าน
อ่าครับ
การที่เด้งเข้าในบ้านปุ๊บเนี่ยบอกก็เลยว่าตัวถังบิดหมดเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยครับกระแทกแล้วรถพวกนี้ซับแรงนะครับแต่พี่ใหญ่พาไล่ดูนะครับ
อ่าครับ
โครงสร้างบิดหมดนะครับ ดูเหมือนจะไม่หนักนะครับแต่เดี๋ยวตอนขึ้นแท่นวัดสเปคจะเห็นเลยครับ
อ่าครับผม
เยอะจริงๆครับ
ไฟหน้าแตกไหมพี่
แตกครับ
ไฟหน้าก็แตก
นี่ครับ
โหไฟหน้านี้เป็น แอล อี ดี Matrix ด้วยนะเพื่อน
ใช่ครับเป็น แอล อี ดี Matrix ครับใช่ครับ
อันนี้ท็อปสุดเลยนะโหไฟหน้าก็ล่อไปห้าหกแสนแล้วนั้นเพื่อน ก็คือตรงนี้ตัวถังยุบถูกป่ะพี่
อันนี้เป็นบังโคลนครับแต่ยุบถึงข้างในครับ
อ๋อเป็นบังโคลน อ่าฮะ
ยุบถึงข้างในเนี่ยยังไงการทำเนี่ยต้องขึ้นแท่นวัดสเปคเท่านั้นครับ
อ่าครับผมครับผม แล้วอย่างกันชนหน้าเสียหายไหมพี่
กันชนหน้าเสียหายครับฉีกขาดแล้วก็บิดครับ
อ่าครับผม โอ้โหเอาจริงๆดูเหมือนไม่หนักถูกป่ะพี่ใหญ่
ดูเหมือนไม่หนักครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่ารถเนี่ยการการชนนะครับเราวัดเป็นหลักมิลแล้วเราก็เจอความผิดพลาดยังไงก็ตามยังไงก็ขึ้นแท่นครับ
อ่าฮะ ขั้นตอนการซ่อมคันนี้ยังไงบ้างอะพี่
ก็เบื้องต้นคือรื้อหมดนะครับรื้อจนเกลี้ยงคันแล้วก็ขึ้นแท่นวัดสเปคนะครับ
อ่าครับ
ครับประมาณนี้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมพาไล่นิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนจะชอบคันนี้ตัว Porsche เก้าหนึ่งสี่ จี ที เอส นั้นเพื่อนก็มีไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Matrix นะ แต่ว่าพวกตรงนี้ก็คือเดิมโรงงานนะพี่เนาะไม่
ใช่ครับพวกนี้เดิมเดิมโรงงานหมดครับ
ก็คือไม่ไม่ได้ fix เพิ่มมานะเพื่อน แต่ว่าตัวสีก็คือเป็นสีพิเศษนะเพื่อนสีเป็นสี จี ที Silver เนาะเพื่อนหูสีในไทยก็ถือว่าหายากมากเลยนะสีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นิดนึงพี่ใหญ่ อย่างฝั่งนี้คันนี้ก็มีเบรกเซรามิกถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับคันนี้มีเบรกเซรามิกก็สั่ง option เพิ่มอีกล้านกว่าบาทครับ
อ่านี่นะเพื่อนหูเบรกบอกเลยท็อปสุดเลยนะเพื่อนเป็นคาร์บอนเซรามิกของ Porsche นะเบรกก็เป็นล้านแล้วแต่ว่ายังเป็นล้อเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ยังเป็นล้อเดิมแต่ว่าก็มี lifting ถูกไหมพี่
ใช่ครับคันนี้มี lifting ครับ
อ่าคันนี้มี lifting บอกเลย option เต็มนะเพื่อนแล้วก็พวกตรงเนี้ยสติกเกอร์ตรงเนี้ยที่เราเคยรีวิวแบบพวก Porsche ตรงนี้ก็เสียเงินหมดเลยนะเพื่อนโห
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กระจกหน่อยพี่แล้วอย่างกระจกมันมันชนตูดแล้วทำไมกระจกมันถึงแตกอะพี่
อย่างที่บอกครับว่าคันนี้ค่อนข้างหนักนะครับก็ชนเข้าไปในบ้านไม่ใช่แตกแค่กระจกหน้า
อ่ะฮะ
หลังคาก็แตกครับ
หลังคาก็แตกอ่ะทุกคนเรามาดูหลังคา
นี่ครับ
คือคันนี้มันพิเศษตรงที่หลังคาเป็นสลูปถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
โหบอกเลยว่าหนักมากทุกคน
นี่ครับหนักครับนี่ครับ
แล้วอย่างนี้ซ่อมไงอะพี่ตัวหลังคา
ก็ต้องเปลี่ยนครับกระจกแตกเปลี่ยนอย่างเดียวครับ
อ๋อคือรื้อเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่ครับใช่
โหสุดมากอันนี้ผมถามเพิ่มนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องมาถามอีกรถขนาดเนี้ยทำไมเขาไม่ขายไปเลยพี่ทำไมเขาถึงมาซ่อมอ่ะ
อย่างที่บอกครับว่า คันนี้บางคันทุนประกันต่ำหรือว่าบางคันเนี่ยมีความผูกพันกับตัวรถนะครับ
อ่าฮะ อ่าครับพี่
ลูกค้าก็เลยเลือกที่จะซ่อมเพราะว่าถ้าเกิดคืนทุนคุณก็ได้ทุนประกันที่ต่ำซื้อคันใหม่ก็ไม่ได้หรือบางคันติดไฟแนนซ์แล้วจริงๆแล้วรถสภาพนี้พี่ใหญ่บอกเลยครับมันก็ซ่อมออกมาได้ดี
อ่าครับผมคันนี้ระยะเวลานานไหมพี่
หนึ่งเดือนครับ
โอ้โหก็ถือว่าไวนะ สภาพนี้ก็ถือว่าไวนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นิดนึงเออเดี๋ยวพี่ใหญ่แนะนำหน่อยพี่ว่าอย่างโฟต่างยังไงกับตัว Porsche ธรรมดา
อ่าเบื้องต้นนะครับก็คือโป่งนะครับคำว่าโฟเนี่ยครับก็คือตัวถังขับสี่
อ่าครับ
ซึ่งเป็นตัวถังเดียวกับตัว Porsche Turbo นะครับย้ำตัวถังเดียวกับ
อ่าครับ
Porsche Turbo นะครับ
อ่าครับก็คือสังเกตง่ายๆตรงเนี้ย
มันจะโป่งออกครับ
มันจะอ้วนขึ้นถูกไหมพี่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ได้โฟมันจะแคบลงถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ ถูกต้องใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเทอร์โบก็สังเกตง่ายมันจะเป็นช่องสกู๊ปดูดอากาศถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายอย่างด้านท้ายเสียหายเยอะไหมนะพี่ใหญ่
ดูเหมือนจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเป็นตัวบ่งบอกเลยครับว่าตัวถังบิดทั้งคันเพราะว่าโครงสร้างตรงนี้ย่นเข้ามาการที่ย่นเข้ามาได้ต้องถูกกระแทกแล้วก็มีการบิดตัวครับ
อ๋อ อ่าครับ อ่าครับผมแต่ข้างซ้ายไม่เสียหายเลยถูกไหมพี่
ข้างซ้ายไม่เสียหายครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านขวาเนี่ยโอ้โหมันจะมาหนักตรงนี้ทุกคน
หนักตรงนี้ครับนี่ครับ
มันจะหนักตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ตรงนี้คืออะไรพี่ใหญ่
ตรงนี้คือตัวถังนะครับตรงสะโพกการทำนี้ได้ต้องถอดกระจกก่อนนะครับ
อ่าฮะ ครับ อ่าครับ
ลองดูร่องนะครับเพี้ยนหมดเลยนะครับนี่นะครับ
อ๋อมันยกขึ้นมาหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นการบ่งบอกว่าตัวถังบิดนะครับ
อ่าครับพี่
นี่ครับ
อันนี้ผมถามเพิ่มนะมันยุบไปแค่นี้เราเคาะออกมาไม่ได้เหรอพี่
คือบางอู่จะเคาะออกมาได้เลยครับแต่บอกก็เลยว่าเป็นความคิดที่ผิดมาก
อ่าฮะ อ่าครับพี่
ต้องนำรถขึ้นแท่นวัดสเปคก่อนเพราะว่า
อ๋อ
ยังไงด้านในเข้าหมดครับ
แค่แค่ตรงนี้เหรอพี่
เราเห็นมันแค่ตรงนี้แต่จริงๆแล้วข้างในซับแรงหมดครับ
อ๋อครับผมอ่ะเดี๋ยวทุกคนเรามันไล่ตรงนี้ตรงนี้เสียหายเยอะไหมเนี่ยพี่ใหญ่
เยอะครับยังไงตัวนี้ต้องเปลี่ยนหมด
อ่าครับ
เปลี่ยนหมดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องรื้อดูว่าเครื่องยนต์โดนกระแทกตรงไหนบ้างไหม
อ่าครับผม
และมีความเสียหายอะไรบ้างไหม
อ่าครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะเพื่อนตรงเนี้ยคือเขาแบบยุบเข้าไปเลยนะกันชนท้ายฉีกหมดเลยไฟท้ายก็แตกโอ้แล้วที่สำคัญคือไฟท้ายอันนี้เป็น option นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
ก็คือเป็นไฟท้ายตัว smoke นะเพื่อนก็คือมันจะเป็นโคมขาวนะแล้วก็พวกตรงเนี้ย option หมดเลยโลโก้ดำเก้าหนึ่งคาร่าโฟร์ จี ที เอส เนี้ย option หมดเลยแต่ว่าฝั่งนี้ก็ไม่เสียหายนะพี่เนาะ
ไม่เสียหายใช่ครับ
แต่ว่ายังยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนไฟใหม่หมดถูกไหมพี่ใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนใหม่หมดทั้งชุดใช่ครับใช่
โอเคโอเค diffuser เสียหายไหมพี่
เสียหายครับเสียหายหมดครับ
diffuser ก็เสียหายนะทุกคนโหหนักมากแล้วสปอยเลอร์หลังอะพี่ต้องแก้อะไรไหม
ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนครับ
สปอยเลอร์หลังก็เปลี่ยนเหรอพี่
เพราะอย่าลืมว่าตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ไฟฟ้า
อ่ะฮะ
การชนอย่างนี้ขายังไงก็บิดครับ
อ๋อ
อย่างย้ำนะครับบางอู่บอกว่าดึงได้เลยพี่ใหญ่บอกดึงดึงได้ครับแต่รถไม่สมประกอบแน่นอนครับเพราะว่าการเข้าแบบนี้ยังไงต้องขึ้นแท่นวัดสเปคแน่นอนครับ
อ่ะครับ อ่าครับผม อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงพี่ใหญ่ อ่านเพื่อนเราไปดูภายใน ภายในเสียหายไหมพี่
ภายในไม่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรโอ้โชคดีมากโชคดีมากเดี๋ยวผมพาไปดู
ภายในไม่เป็นไรครับ
option นิดนึงนะเพื่อนก็เป็นดำตัด ได้เทานะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นพวก Alcantara เนาะนี่ก็คือเป็นสไตล์ จี ที เอส นะเพื่อนเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น scuff plate เก้าหนึ่ง Carrera โฟร์ จี ที เอส นะเพื่อนอันนี้ก็ไม่ใช่ออปชันอะไรนะ แต่ว่าเบาะก็ท็อปสุดเลยนะ สิบแปด way เนาะนี่แล้วก็จะเป็นพวกโลโก้ตรงเนี้ย จี ที เอส ก็คือจะเป็นด้ายสีเทานั้นเพื่อนภายในก็ถือว่าออปชันเต็มเลยถูกไหมพี่ใหญ่
เต็มครับเต็มแล้วก็
เต็มเลย
คันนี้มีในสิ่งที่คันอื่นไม่ค่อยมีก็คือมี lane assist ครับ
lane assist เหรอพี่
ใช่ครับนี่
คืออะไรอะพี่
เป็นเวลาเราจะแซงจะมีไฟกระพริบบอกครับ
อ๋ออันนี้ก็ออปชันเพิ่มใช่ไหม
ออปชั่นเพิ่มใช่ครับใช่
โหอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ lane assist
ต้อง ใช่ครับใช่
ครับผมภายในก็ตรงนี้คาร์บอนนะพี่เนาะ
คาร์บอนทั้งหมดครับ
คาร์บอนอันนี้ออปชันนะเพื่อนโหแล้วก็นี่ผมไม่ดูเรือนไมล์เป็น จี ที เอส นะเพื่อนก็คือจะเป็นอ่าสีออกขาวๆนะเพื่อนนี้ก็ออปชั่น fix มานะแล้วก็ sport chrono ก็จะเป็นสีขาวเนาะครับผมแต่ว่าภายในก็ไม่ได้เสียหายเลยนะพี่เนาะ
ไม่เสียหายครับ
ก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าหลักๆก็คือเนี่ยพวกตรงเนี้ยหลังคาซันรูฟอะไรพวกนี้ครับผมคันนี้ค่าใช้จ่ายแพงไหมพี่ใหญ่
หลังคาแล้วก็ตัวถังครับ ค่าใช้จ่ายประมาณห้าล้านบาทครับ
ประมาณห้าล้านบาทรถยี่สิบล้านนะพี่เนาะ
คือ ใช้รถประมาณยี่สิบล้านครับ
อ่าครับผมได้เลยมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ใหญ่คันนี้
ก็ ตัวนี้เนี่ยครับ อย่างที่บอกครับว่าการทำรถเนี่ยครับต้องทำอยู่บนสเปคนะครับถ้าเกิดใครทำไม่บนสเปคยังไงก็เพี้ยนและที่สำคัญที่สุดก็คือ
อ่าครับ
วี สิบ กะลาดไม่ใช่มีแค่รถชน วี สิบ กะลาดทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับอยากหล่ออยากสวยอยากแรงสามารถจบได้ที่ วี สิบ กะลาดที่เดียวย้ำนะครับ วี สิบ กะลาดมีแผนกคาร์บอนด้วยนะครับใครอยากจะใส่คาร์บอนมาใส่ได้ที่นี่และที่นี่ตอนนี้เรากำลังทำหลังคาคาร์บอนของพาเมล่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับย้ำตัวใหม่ล่าสุดคันแรกและคันเดียวในเมืองไทยคอยชมผลงานได้ครับ
อ่าครับ อ่าครับ อันนี้ผมถามอีกหนึ่งคำถามเพิ่มนะเดี๋ยวก็มีคนสงสัยอีกว่า ห้าล้านนี้ประกันจ่ายเต็มไหมพี่
ประกันจ่ายเต็มครับ
ประกันจ่ายเต็ม
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิดประกันจ่ายไม่เต็มพี่ใหญ่ก็สามารถไปไล่เคสให้ได้ถูกไหมพี่
พี่พี่ใหญ่ไล่เคสให้ครับเพราะว่าหลังจากที่บอกครับว่าประกันจ่ายช้าจ่ายยากไม่จ่ายเลยแต่ว่าพี่ใหญ่ดูแลให้ยังไงก็จบครับ
อ่าฮะ สุดท้ายก็จ่ายเต็มถูกไหมพี่
จ่ายเต็มใช่ครับ
โอ้สุดยอดสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาก็มาปรึกษาได้
ยินดีครับ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝาก วี สิบ หน่อยพี่
วี สิบ ทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับย้ำนะครับทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถอยากแต่งอยากแรงอยากสวยจบได้ที่ วี สิบ กระดาษที่เดียวครับ
ได้เลยก่อนก่อนจบคลิปผมฟังท่อคันนี้หน่อยได้ไหมพี่
ยินดีครับเดี๋ยวลองฟังครับว่าเพราะแค่ไหน
อ่ะเพื่อนๆมาฟังท่อ มันชนขนาดนี้มันสตาร์ทติดใช่ไหมพี่
สตาร์ทติดครับ
อ่ะฟังท่อนิดนึงเพื่อน เสียงก็จะประมาณนี้นะเพื่อน โอเคอ๋อแต่ไฟท้ายคือขาดแล้วนะเพื่อนนี่ ไฟท้ายคือขาดแล้วนะ มันชนขนาดนี้มันก็ยังสตาร์ทติดนะพี่เนาะ
ที่สตาร์ทติดเพราะว่าเนื่องเนื่องจากแอร์แบ็กไม่ยิง
อ่ะฮะ
ถ้าเกิดแอร์แบ็กไม่ยิงระบบการสตาร์ทจะไม่ถูกตัด
อ๋อ
โดยปกติรถทั่วไปถ้าเกิดแอร์แบ็กยิงแล้วรถจะสตาร์ทไม่ติดเพราะรถยุโรปหรือวัดรถทั่วไปตอนนี้มีมาตรฐานการตัดไฟการเกิดการไฟลุกทั้งคัน
อ๋อ อ่าครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เลยนะเออถามถามเพิ่มพี่ไหนๆก็พูดถึงแอร์แบ็กแล้วคันนี้แอร์แบ็กระเบิดเนาะ
แอร์แบ็กคันนี้ไม่ระเบิดครับ
อ๋อไม่ระเบิด
เลยทำให้เหตุผลที่ว่าคันนี้เนี่ยสตาร์ทติดปกติครับ
ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนแอร์แบ็กก่อนพี่
ไม่ต้องเปลี่ยนแอร์แบ็กใช่ครับ
อ๋อโอเคได้พี่ใหญ่วันนี้ขอบคุณอีกทีครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
นี่นะเพื่อนคลิปนี้ก็จัดให้ดูแล้วสำหรับใครที่ คิดถึงอู วี สิบ นะคิดถึงพี่ใหญ่วันนี้ผมก็พามาบุกอู วี สิบ แล้วแล้วที่สำคัญคือวันนี้เราก็จัดให้ดูเลยเพื่อน เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ จี ที เอส นะเพื่อน สี่ จี ที Silver นะเนี่ย คันนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้นะว่าไปเจออะไรก็ไปดูข่าวได้นะเพื่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปหรือขึ้นไฮไลท์ให้ดูแล้วกันนะเพื่อนเนี่ย คันนี้ก็เอาจริงก็ถือว่าเสียหายเยอะนะเพื่อนค่าซ่อมก็ห้าล้านนะทุกคนดูดิ เนี่ยแล้วที่สำคัญนะคันนี้พี่ใหญ่แกใช้ระยะเวลาซ่อมแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะเพื่อนเดี๋ยวหนึ่งเดือนถ้าคันนี้ซ่อมเสร็จเราต้องเอาไป test แน่นอนเพื่อนเดี๋ยวเราลองไปขับนะว่า handling มันจะยังดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยใครอยากจะปรึกษาเรื่องรถก็มาได้นะที่นี่เลย วี สิบ กะลาดนะเพื่อนประมาณนี้เนาะก็คลิปนี้เราก็มาหาพี่ใหญ่ตามสัญญาแล้วเพื่อนคลิปนี้ก็พามาดูเจ้า Porsche ตัว เก้าหนึ่ง นะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Now my life is sweet like cinnamon, like a fucking dream I'm living in. Baby, love.